สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายเงินพามาชม องุ่น องุ่นรุ่นหลัง องุ่นสวยๆ เป็นรุ่นหลังเนาะเนี่ย รุ่นหลังรุ่นเล็ก มันมีหลายรุ่น รุ่นแรกก็เป็นเชื้อราไปแล้ว องุ่นรุ่น หน้านี้เป็นเชื้อรา ช่วงนี้ไม่ได้เข้ามาดูแลค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักลำต้น ก็ปล่อยสเปะสปะ มีลูกบ้างไม่มีลูกบ้าง แต่ได้กินนะได้กินตลอดทั้งปี น้องม่อนก็มาวิ่งเล่นด้วยนะคะในสวน หน้านี้เป็นหน้าปล่อย หญ้าก็ยาว ถอดยอดถึงไหนก็เป็นลูกถึงนั่น องุ่น องุ่นองุ่น นี่ลูก กินได้แล้วก็มี เนี่ย เป็นเครือลูกย้อยลงมา เครือถึงไหนมีลูกถึงนั่น จะว่าทำยากก็ไม่ยากนะคะองุ่น จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย เป็นเถาเป็นเครือย้อยลงมา ไม่ได้ดูแล เนี่ย พันธุ์อันนี้พันธุ์สีม่วง อันนี้ไม่มีเมล็ด เป็นฤดูพักลำต้น เห็นไหมคะ เวลาย้อยลงมาก็มีหน่วย มีลูก ไม่ได้เข้ามาดูแล เป็นเลื่อยเปื่อยตลอดทั้งปี อย่างสุกมีอย่างเล็กมี หวานดี ต้นโตแล้ว สองต้นโต ตัวนี้ก็สำรวจหน้าดูเลย นี่หวานหวาน มันไปกินอะไรมา ไอดังแคก นะลงต้นนี้ก่อน ลืมเอากรรไกรมาทุกเที่ยวเลย เดินสำรวจหน้าดู ไปไหนไปนั่น น้องแซลมอน เป็นยันโคน องุ่น เป็นเถาเป็นเครือ เครือย้อยถึงไหนเป็นตรงนั้น ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดไปไว้กินเนาะ ม่อนเนาะ ไม่ได้เอาถุงมาด้วยสักทีเนาะลืมทุกครั้งเลยที่เข้าสวน ต้นใหญ่แล้วนะคะดูดิ ต้นใหญ่ พักลำต้นให้ใหญ่สมบูรณ์ อยากออกสิท่า ตรงนี้เยอะแยะเลย มันมักจะเป็นเชื้อรา